สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่ก็จะมาแชร์วิธีการลงชื่อเข้าใช้ YouTube ผ่านลิงก์ของ Facebook นะคะ เวลาที่เรากดดู YouTube ผ่านลิงก์ Facebook ที่เพื่อนๆแชร์มานะคะ เวลาที่เราจะกดถูกใจหรือว่ากดติดตามนะคะ ก็จะมีขึ้นมาแบบนี้นะคะว่าต้องการติดตามช่องนี้ไหม หากต้องการติดตามให้ลงชื่อเข้าใช้นะคะ ก่อนที่จะไปดูวิธีทำนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ
กดติดตามสาระดีๆได้ที่ YouTube Chutinan Channel ค่ะ
ทุกคนคะเวลาที่เรากดดูลิงก์ที่เพื่อนๆแชร์มาใน Facebook ซึ่งเป็นลิงก์มาจาก YouTube แบบนี้นะคะ เวลาที่เรากดเข้าไปดูนะคะ ก็จะลิงก์มาแบบนี้นะคะ ซึ่งเวลาที่เราอยากจะกดถูกใจหรือกดติดตามช่องนั้นๆนะคะ ก็จะมีข้อความขึ้นมาแบบนี้นะคะ เรายังไม่สามารถกดถูกใจหรือว่ากดติดตามได้เลยนะคะ เราจะต้องลงชื่อเข้าใช้ก่อนนะคะ ให้เรากดไปตรงลงชื่อเข้าใช้ที่เป็นสีแดงตรงนี้นะคะ จากนั้นก็จะลิงก์มาที่หน้า Google แบบนี้นะคะ ให้เรากรอกบัญชีอีเมลเข้าไปตรงนี้นะคะ ซึ่งถ้าใครยังไม่มีอีเมลนะคะ ก็ใช้เบอร์โทรศัพท์ได้นะคะ หรือถ้าใครไม่แน่ใจว่าอีเมลของตัวเอง คืออีเมลอะไรนะคะ ให้เราไปดูที่หน้า Google นะคะ เป็นอีเมลที่เราใช้สมัครในการโหลดเกมโหลดแอปต่างๆนะคะ ใช้อันเดียวกันนะคะ จากนั้นเราก็พิมพ์อีเมลเข้าไปตรงนี้นะคะ จากนั้นให้กดถัดไปค่ะ ถ้าใครที่ยังไม่มีบัญชีอีเมลนะคะ ก็สามารถสร้างบัญชีใหม่ตรงนี้ได้เลย โดยกดไปที่สร้างบัญชีนะคะ อันนี้พี่มีอีเมลแล้วนะคะ ก็จะกดไปที่ถัดไปค่ะ จากนั้นให้เราใส่รหัสผ่านนะคะ เมื่อใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วนะคะ กดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยค่ะ แล้วระบบนะคะก็จะลิงก์มาที่หน้าคลิปวิดีโอที่เรากำลังดูอยู่นะคะ แล้วเราก็จะสามารถกดถูกใจแล้วก็กดติดตามเพื่อนๆใน YouTube ได้แล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ลองทำดูนะคะสำหรับใครที่ลงชื่อเข้าใช้ไม่ได้ลองทำวิธีนี้ดูค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
กดติดตามสาระดีๆได้ที่ YouTube Chutinan Channel ค่ะ